สวัสดีครับ เชื่อว่าเมื่อวานนะครับ หลายๆคน ตอนเช้าน่าเจอพายุนะครับ ผมก็เจอนะครับ ใครที่อยู่สมุทรปราการ8ริ้วกรุงเทพน่าจะเห็นนะครับ ว่าท้องฟ้าช่วงเช้านี้มืดสนิทเลยนะครับ มืดกว่าตอนคืนอีก ซึ่งผมก็โดนเหมือนกันนะ ขับรถไปก็น่ากลัวใช้ได้เลยนะครับ ก็ลมค่อนข้างแรงนะ แต่ดีที่บ้านไม่ได้แรงมากนะครับ มันน่าจะพ้นช่วงนั้นพอดี แต่ปรากฏว่ามาเจอว่าไอ้เจ้าตู้ปลูกที่ทำไว้นะครับ ล้มระเนระนาดเลยนะครับ ดีที่ต้นเอามาจากข้างนอกตู้นะครับ มาวางไว้ข้างนอกแล้วก็เลยปลอดภัยนะครับ ผมก็เลยประจวบเหมาะกับว่า คาดว่าพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะได้ไฟปลูกตัวใหม่มานะครับ แล้วก็อาจจะโละตัวเก่าหรือมาติดไว้ข้างนอกนะครับ ก็เลยต้อง modify ตู้ให้มันแข็งแรงนิดนึงนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมใช้ท่อนะครับ ประมาณ 20 เมตรนะครับ เป็นท่ออลู ขนาด 1 นิ้วนะครับ 20 เมตร ก็ ประมาณ700-800 บาทนะครับ แล้วก็ซื้อข้อต่อ ท่อแป๊บเนี่ยนะครับ ข้องอ อันเนี้ยก็ เบ็ดเสร็จบวกกับไอ้เลื่อยเหล็กนะครับ ก็อีกประมาณ100เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย100 กว่าบาทนิดๆนะครับ ก็รวมแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 1,100 บาทนะครับสำหรับการ ทำโครงนะครับ ก็อันเนี้ยเนี่ย โครงผมเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ170นะครับ แล้วก็ ยาวอีก170เท่ากันนะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก100นะครับ ก็คือเมตร70แล้วก็1เมตรนะครับ ซึ่งเบ็ดเสร็จรวมมาก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็กว่าจะทำเสร็จที่จริงอยากได้สูงกว่านี้นะ แต่พอดีว่าไอ้ผ้าใบที่มีอยู่ปัจจุบันอะมันไม่พอนะครับ แล้วผมไม่มีเวลาแล้วนะครับ คือผมทำจน เนี่ยมัน6 โมงกว่าแล้วนะครับ ผมต้องรีบเอาเจ้าต้นฝอยทองเข้ามาเก็บเพื่อไม่ให้มันโดนแสงนะครับ ก็เลยต้องจบแค่นี้นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ170ได้นะครับ แล้วก็แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวโมยึด ไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนพัดลมตั้งข้างล่างนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไอเดียมาแชร์กันสั้นๆนะครับ งบอยู่ที่ประมาณ 1,100 บาทนะครับ ไม่รวมค่าผ้าใบนะครับ